สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการสมัครยืนยันตัวตน Binance TH รับฟรีสูงสุด 999 บาท จำกัดเฉพาะ 4,000 สิทธิ์ผู้ใช้งานใหม่แรกเท่านั้นนะครับ สอนละเอียดทุกขั้นตอน อัปเดตล่าสุดปี 2025 จะรับยังไง จะทำยังไง คลิปนี้สอนละเอียดมากไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวกระดานเทรดตรงนี้นะครับก็บริษัท Gulf นะครับที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของไทยอยู่แล้ว ก็ได้จับมือกับ Binance Global นะครับในการร่วมลงทุนธุรกิจศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศไทยนะครับซึ่งกระดานเทรด Binance ตรงนี้นะครับก็ได้รับใบอนุญาตจากกลต.ถูกต้องตามกฎหมาย 100% นะครับสำหรับ step นะครับ3 step เนาะวิธีการรับ 999 บาทฟรีนะครับผมก็สรุปออกมาได้ 3 ข้อนะครับก็คือ1นะครับเราต้องเตรียมแอป ThaiD ให้เสร็จก่อนนะครับ2เราต้องสมัครยืนยัน Binance TH ให้เสร็จนะครับแล้วก็ 3 ทำการฝากซื้อขายครั้งแรกตั้งแต่ 999 บาทขึ้นไปนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ step นะครับเรามาเริ่มที่ step 1กันก่อนนะครับนั่นก็คือการโหลดแอป ThaiD ซึ่งเป็นแอปบัตรประชาชนของรัฐให้เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการโหลดนะครับแอป ThaiD ตรงนี้นะครับจะรองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ iOS เราสามารถพิมพ์คำว่า ThaiD ตรงนี้ไปได้เลยนะพอเราพิมพ์ดาวน์โหลดเสร็จติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเราทำการเปิดแอปขึ้นมาจากนั้นให้เราเนี่ยกดตรงคำว่าลงทะเบียนด้วยตัวเองได้เลยจากนั้นกดยอมรับเงื่อนไขนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยทำการถ่ายรูปบัตรประชาชนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังบัตรนะครับถ้าเกิดเราถ่ายไม่ชัดก็กดถ่ายใหม่ได้นะถ้าเกิดเราถ่ายชัดเรียบร้อยก็กดยืนยันไปได้เลยเขาก็จะขึ้นข้อมูลมานะครับแล้วก็กดยืนยันไปจากนั้นก็ให้เราเนี่ยทำการสร้างรหัสผ่าน8ตัวนะครับซึ่งรหัสผ่านตรงนี้จะต้องห้ามซ้ำห้ามเรียงกันเกิน4ตัวนั่นเองนะครับคราวนี้นะครับหลังจากที่เราเตรียมแอป ThaiD เสร็จเรียบร้อยนะครับ step ที่2นะครับก็คือจะเป็นการสมัครยืนยัน Binance TH ให้เสร็จนะครับซึ่งวิธีการตรงนี้นะครับลิงก์ในการสมัครเปิดบัญชี Binance TH นะครับผมก็แนบไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับถ้าเรามองในมุมมองโทรศัพท์นะครับเราเปิดมาใต้ description นะครับเราจะเจอว่ามันจะมีลิงก์การสมัครอยู่นะครับเพื่อนๆสามารถกดจากลิงก์ตรงนี้มาได้เลยนะครับเวลากดเปิดมาแล้วนะครับก็ให้เรานะครับทำการกรอกอีเมลลงไปนะครับทำการตั้งรหัสผ่านเนาะซึ่งรหัสผ่านตรงนี้จะต้องประกอบไปด้วยอย่างน้อย8ตัวอักษรนะครับเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวเลขเนาะรหัสแนะนำนะครับก็เป็นตรงนี้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่กรอกด้วยนะครับโอเคเราไปต่อกันได้เลยนะครับพอเรากรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรากดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ2ช่องเนาะแล้วก็กดสร้างบัญชีนะครับแล้วก็ทำการแก้แคปชั่นนะครับเช่นเขาให้เลือกจักรยานเราก็เลือกจักรยานให้หมดทุกภาพนะครับแล้วก็กดยืนยันไปนะตรงนี้มันจะเป็นการตรวจสอบว่าเราเนี่ยไม่ใช่บอทนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับพอเรากดเรียบร้อยนะครับเขาก็จะส่งเป็นตัวเลข6ตัวมาที่อีเมลของเรานะครับ เราก็เปิดอีเมลของเราไปนะครับแล้วก็เมลนี้นะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในเมลขยะนะเมลจะชื่อว่า Binance TH นะครับก็ดูตามได้เลยนะ step 1มาดูที่เมลขยะ step 2จะชื่อว่า Binance TH แล้วก็กดเปิดเข้ามาก็จะมีรหัส6ตัวนะครับให้เรานำรหัสตัวเลข6ตัวตรงนี้มากรอกในช่องตรงนี้นะครับ พอเราทำการกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นการยืนยันตัวตนหรือว่า KYC นั่นเองนะคนไหนที่สมัครในคอมนะครับก็ไปทำการดาวน์โหลดติดตั้งแอปให้เรียบร้อยนะครับทำการล็อกอินเข้ามาในแอปนะครับจากนั้นให้เราทำการกดยืนยันตัวตนตอนนี้ไปได้เลยนะครับพอเรากดยืนยันมาเรียบร้อยนะครับให้เรากดเริ่มนะครับจากนั้นกดติ๊กถูกตรงนี้กดดำเนินการต่อนะครับแล้วก็เลือกสัญชาติเป็นประเทศไทยนะครับหรือว่าไทยแลนด์นะจากนั้นนะครับกดดำเนินการต่ออีกทีหนึ่งนะครับเขาจะให้เราทำการถ่ายรูปด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังบัตรประชาชนนะครับซึ่งการถ่ายรูปบัตรตรงนี้สำคัญมากๆนะครับเราจะต้องถ่ายให้บัตรเนี่ยออกมาดีนะครับไม่มีขอบตัดไม่มีการเบลอแล้วก็ไม่มีเงาสะท้อนนะครับพอเราทำเสร็จนะครับกดดำเนินการต่อเนาะเขาก็จะขึ้นใบหน้าของเรามาให้เช็คนะครับจากนั้นถ้าเกิดตรงว่าเป็นใบหน้าเราจริงๆนะครับก็กดยืนยันต่อไปได้เลยนะจากนั้นนะครับเขาจะให้เราตรวจสอบชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับถ้าเกิดสะกดถูกต้องอะไรถูกต้องก็กดยืนยันไปนะครับจากนั้นก็ทำการตรวจสอบเลขบัตรประชาชนนะครับที่อยู่ต่างๆนะครับถ้าถูกต้องก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับต่อมาเขาจะให้เราทำการตรวจสอบการเคลื่อนไหวนะครับตรงนี้สำคัญอีกมากๆนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องไม่สวมหมวกไม่ใส่แว่นตาไม่ใช้ฟิลเตอร์แล้วก็ต้องอยู่ในจุดที่มีแสงสว่างเพียงพอด้วยนะครับจากนั้นกดดำเนินการต่อเพื่อทำการตรวจสอบการเคลื่อนไหวใบหน้าได้เลยนะพอเราทำเสร็จนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นการเลือกการยืนยันตัวตนนะครับซึ่งการยืนยันตัวตนตรงนี้เราจะใช้ ThaiD ที่เราทำไปใน step แรกสุดเลยนะครับเพื่อยืนยันตัวตนกับ Binance TH นะครับ ThaiD ตรงนี้เป็นแอปบัตรประชาชนของรัฐบาลนะครับดังนั้นถูกต้องตามกฎหมายอีกเช่นเคยนะครับการยืนยันสามารถเลือกได้ทั้ง ThaiD และ NDID ของธนาคารก็ใครมี NDID ก็ใช้ NDID ก็ได้นะครับส่วนใครที่ทำ ThaiD อยู่แล้วก็มาทำ ThaiD ต่อได้เลยซึ่งคลิปนี้จะสอนการยืนยันแบบใช้ ThaiD นั่นเองนะครับตรงนี้ก็กดเลือก ThaiD นะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อด้วย ThaiD ได้เลยนะครับจากนั้นเขาจะให้เรานะครับเปิดเข้ามาในแอป ThaiD เนาะก็กด Open ไปได้เลยนะครับจากนั้นก็ทำตามขั้นตอนในแอป ThaiD ให้เสร็จนะครับพอทำเสร็จแล้วเขาจะให้เรากดเปิดกลับเข้ามาที่ Binance TH นะครับแล้วก็กด Open หรือว่ากดเปิดกลับมาได้เลยนะจากนั้นทางแอปก็จะประมวลผลนะครับพอประมวลผลตรงนี้ก็กดตกลงไปได้เลยนะคราวนี้นะครับ step ต่อมาก็จะเป็นการทำแบบสอบถามทั่วไปนะครับก็จะเป็นถามเกี่ยวกับอาชีพนะครับรายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับแหล่งที่มาของเงินคุณมาจากเงินเดือนเงินออมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ในการเปิดใช้งาน Binance นะครับเพื่ออะไรนะครับการเก็งกำไรการซื้อขายการลงทุนตรงนี้ก็ตอบไปได้เลยนะครับจากนั้นกดติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็กดดำเนินการต่อไปนะครับคราวนี้นะครับพอเราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาจะให้เราทำการสร้างพินนะครับเป็นตัวเลขในการเข้าแอปเนาะ6ตัวแล้วก็ทำการกรอกไปได้เลยนะครับทำการสร้างไปนะจากนั้นนะครับ step ต่อมานะครับก็คือเป็นแบบประเมินความเหมาะสมในการลงทุนตรงนี้กดเริ่มประเมินความเหมาะสมได้เลยเขาจะถามนะครับว่าความเหมาะสมในการลงทุนเนี่ยเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนนะครับก็ตอบตามความเข้าใจตามความเป็นจริงที่เรารับได้นะครับการประเมินความเสี่ยงตรงนี้นะครับความเหมาะสมในการลงทุนตรงนี้นะครับจะมีคำถาม10ข้อตรงนี้ก็สามารถตอบตามความรู้ความเข้าใจของแต่ละคนไปได้เลยเช่นกันนะครับต่อมานะครับก็คือจะเป็นการ ทำแบบทดสอบความรู้ในตลาดคริปโตนะครับ ตรงนี้ก็กดทำแบบทดสอบความรู้ไปได้เลย ก็จะมีคำถามเกี่ยวกับตลาดคริปโตอีก 10 ข้อนะครับ ซึ่งตรงนี้วิธีการนะครับวิธีการทำก็คือเราก็ไล่คำตอบไปทีละข้อได้เลย ถ้าเกิดเจอคำตอบที่เป็นข้อสีเขียว แสดงว่าคำตอบข้อนั้นถูกต้องนะครับ ก็ไล่ทำจนกว่าจะเจอสีเขียวให้ครบทั้ง 10 ข้อนะครับ จากนั้นก็ทำการ กดยืนยันต่อไปได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะบอกนะครับว่าพอเราทำเสร็จเรียบร้อยบัญชีของเราเนี่ยได้รับการยืนยันตัวตนแล้วนะครับ แค่นี้ก็ทำการสมัครยืนยันตัวตน Binance เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ คราวนี้ต่อมานะครับวิธีการรับ 999 บาทนะครับมันจะมีวิธีการทำยังไงนะครับ อย่างแรกคือเพื่อนๆจะต้องกดเข้าร่วมกิจกรรมก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้มันสำคัญมากๆเนาะเราจะต้องกดก่อนที่เราจะทำการฝากเงินและทำการเทรดนั่นเองนะครับระยะเวลากิจกรรมตรงนี้ตั้งแต่ 1 ถึง 31 ตุลา 2568 นะครับจำกัดแค่ 4,000 สิทธิ์แรกเท่านั้นนะ วิธีการทำนะครับการกดเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับให้เรากดไปที่หน้าหลักนะครับหมายเลข1เนาะแล้วก็หมายเลข2กดตรงคำว่ารับรางวัลนะครับหมายเลข3กด เข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะสังเกตนะครับกิจกรรมตรงนี้นะครับรับ voucher BNB คืนสูงสุด 999 บาทนะครับกดเข้าร่วมไปได้เลยนะครับซึ่งรายละเอียดนะครับจะมีการรับตั้งแต่ 500 บาทจนถึง 999 บาทเลยนะครับดังนั้นผู้ใช้งานใหม่นะครับแนะนำว่าสูงสุดก็คือให้ทำ 999 บาทไปเลยนะครับโดยการฝากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะทำยังไงต่อนะครับต่อมานะครับ step ที่3นะครับผมจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับก็คือจะเป็นการฝากเงินแล้วก็จะเป็นการเทรดนะครับตรงนี้ถ้าเราจะทำกิจกรรม 999 บาท ก็แนะนำว่าให้ฝากมา 1,020 บาทนะครับมาดูกันต่อได้เลยนะคราวนี้นะครับวิธีการฝากเงินเข้า Binance TH นะครับให้เรา สังเกตที่หน้าหลักเหมือนเดิมนะครับจากนั้นหมายเลข2กดตรงคำว่าฝากเงินนะครับหมายเลข3เลือกตรงคำว่า THB เงินบาทนะครับหมายเลข4ให้กรอกไปเลย 1,020 บาทนะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะถ้าเกิดเราจะทำกิจกรรมเพื่อรับ 999 บาทฟรีก็ให้ฝากเข้ามาเผื่อๆไว้หน่อยนะครับก็ฝากมาสัก 1,020 บาทก็ได้นะครับจากนั้นเลือก Mobile Banking นะครับกดยืนยันไปได้เลย ตรงนี้สำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีกับ Binance TH ก็ทำการผูกได้เลยนะครับใส่ชื่อบัญชีธนาคารเลือกธนาคารแล้วก็กรอกหมายเลขบัญชีนะครับพอทำเสร็จกดยืนยันนะครับจากนั้นเวลาเราจะฝากเงิน 1,020 บาทก็ทำการกดยืนยันอีกทีหนึ่งเขาก็จะมี QR code มาให้สแกนเราก็ทำการสแกนไปได้เลยนะครับตรงนี้ผมก็สแกนมานะครับ 1,020 บาทเพื่อมาทำให้กับเพื่อนๆดูนะครับต่อมาหัวข้อ 3.2 ฟังก์ชันการซื้อขายนะครับซึ่งเราจะใช้ฟังก์ชัน Spot ในการซื้อขายหรือว่าการเทรดนั่นเองนะครับคราวนี้นะครับวิธีการทำนะครับให้เราเนี่ยเราอยู่หน้าหลักอยู่แล้วใช่ไหมครับเรากดมาที่หัวข้อการซื้อขายนะเรากด1นะครับเรากดมาที่การซื้อขายตรงนี้นะครับจากนั้นหมายเลข2นะครับเวลาเรากดเข้ามาทุกคนน่าจะถูกตั้งเป็น standard ก็คือเป็นเหรียญ Aster THB อยู่แล้วนะครับถ้าใครไม่เป็นเหรียญนี้ก็กดเลือกเป็น Ether THB ได้เลยนะครับ จากนั้นก็หมายเลข 3 กดตรงคำว่าซื้อ หมายเลข 4 ให้เราเลือกเป็น Market นะครับ ถ้าเกิดคนที่ยังไม่เป็นแบบนี้กดจิ้มไปตรงนี้ 1 ทีนะครับ มันจะมีให้เราเลือก Limit Market Stop Limit นะครับ ให้เราเลือกเป็นแบบ Market ไปนะ จากนั้นเราฝากมา 1,020 บาท หมายเลข 5 ตรงนี้ให้เรากรอกไปเลย 1,020 บาทนะครับ จากนั้นหมายเลข 6 กดซื้อ Aster นะครับ พอเรากดเสร็จนะครับ มันจะขึ้นว่าสร้างคำสั่งแล้วนะครับ พอเราทำด้านซ้ายเสร็จนั่นก็คือการซื้อเสร็จเรียบร้อย ต่อมาเราจะมาทำด้านขวาต่อก็คือการขายเหรียญที่เราซื้อเมื่อกี้กลับเป็นเงินบาทนะครับ คราวนี้นะครับวิธีการทำนะครับก็คือให้เรานะครับกดตรงคำว่าขายตรงนี้นะครับ แล้วก็หมายเลข 2 เลือกเป็นแบบ Market เหมือนเดิมนะ จากนั้นหมายเลข3นะครับให้เราลากหรือว่ากรอกยอดเงินไปก็ได้นะครับ ตรงนี้แนะนำว่าลากจะสะดวกสุดนะครับ ก็คือมันจะมีไอ้เส้นตรงนี้นะครับ ให้เรากดลากจากตรงนี้มาด้านขวาสุดตรงนี้นะครับ หรือว่าจะกรอกยอดก็ได้นะครับ มันจะมียอดคงเหลืออยู่ตรงนี้นะ ให้เราดูนะครับ ก็คือ 18.64 แล้วก็เราก็สามารถมาพิมพ์กรอกตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็น 18.64 เนาะ ซึ่งทศนิยมมันก็ใส่ได้สูงสุดแค่ 2 ตำแหน่งนะครับ แม้จะมีมากกว่านั้นนะครับ แต่มันก็จะเป็นเศษๆเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ พอเรากรอกเสร็จหรือว่าลากสุดเสร็จเรียบร้อยนะครับ step ที่ 4ตรงนี้ก็คือการกดขายเหรียญ Aster นะครับ ถ้าขายเสร็จมันจะขึ้นว่าสร้างคำสั่งแล้วแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีการซื้อขายเพื่อทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ วิธีการเช็คการซื้อขายนะครับ ให้เรามากดที่ไอคอนสมุดตรงนี้นะครับ แล้วก็หมายเลข2นะครับ กดที่ประวัติซื้อขายตรงนี้นะครับ มันก็จะมีประวัติแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือประวัติในการซื้อ แล้วก็ประวัติในการขายแบบนี้นะครับ ถ้าทำถูกต้องก็จะขึ้นแบบนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับทริคเล็กๆที่อยากจะให้นะครับ ก็คือสิทธิ์เนี่ยมันจำกัด 4,000 สิทธิ์แรกเท่านั้นนะครับ การันตีว่า 7-14 วันยังไงก็น่าจะได้กิจกรรมนี้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดหลังครึ่งเดือนไปแล้วก็ไม่การันตีนะครับ เพราะว่าเงินฟรีเนาะ ใครๆก็อยากทำอยู่แล้ว อยากสมัครอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ใครเห็นคลิปนี้ก็รีบทำให้เสร็จแล้วกันนะครับ แค่นี้นะครับ พอเราทำเสร็จเรียบร้อยก็รอรับเงินได้เลยนะครับ 999 บาท ตรงนี้นะครับ จะแจกรางวัลภายในวันที่ 10 พฤศจิกายนเวลา 11 โมงนะครับ แล้วก็มันจะได้เป็น voucher มาเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสอนรับอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะรับยังไงนะครับ คราวนี้นะครับวิธีการนะครับการถอนเงินบาทนะครับ ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะ เพื่อนๆมาดูคลิปนี้ได้เลย ผมทำการสอนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนั่นเอง วันนี้ก็ประมาณนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่ แล้วก็เพื่อนๆน่าจะสามารถทำตามกันได้นะครับ คลิปนี้ละเอียดมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ